เฮ็ดไหนสิจับมันได้เหรอลูก มึงขนมันแตก <laughs> กลุ่มไก่เขาขนแตก ตายมึงบ่ได้เกิดแท้ไก่ตัวนี้ โอ้ลูกข่อยล้ม นั่นมันไปหา ไอ้หยังก็ลูก จุกจุกเฮ็ดจังไหนล่ะมันไปแล้วมันหลุดมือแล้ว บ่ยอมคือกันเห็นบ่ อืม ถ้าไก่ยอมคนทุกคนสิยอมไก่ล่ะเอ้า โอ้ย โอ้ยมันก็ให้มันอ่ะ ไก่หยังสิคุณคนกระดอกกระเดียเลยว่า มึงบ่ได้เกิดมึงบ่ได้เกิด มึงบ่ได้เกิดแทนที่มึงสิหูจักหลบจักหลีกมันมาอุ้มมึงอยู่หมดมือมึงตายแท้มึงบาดนี้ พูน เอามันขี่รถแต่บ่ละอืม บืน โอ้ย เอออุ้ยลูกไก่ตีมันก็คือไก่ตี <laughs> พอพอมันไก่ตีมันก็ต้องไก่ตีลากหางไก่มาแล้วก็ส่วนเอาข้อมันเออมึงอยู่นี่คุยพาขี่รถมาหันเออ บีบข้อมันไว้ลูกใจมันหนีไปได้ นั่นมันไปอีกแล้วนะเห็นไหม <laughs> อะจูจูเสตั้งไหนล่ะ มันไปแล้วลูกมันไปแล้วมันไปคิดหอดลูกมัน มันไปแล้วล่ะครับ